เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าบนทิศทางฟันโฟหรือเม็ดเงินลงทุนต่างชาติเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเป็นขายเบาๆแล้วนะครับ
อืม
ยังขายไม่ได้หนักอาจจะหลักร้อยไม่กี่ร้อยล้านไปจนกระทั่งพันล้านต้นๆแต่ว่าไม่ได้เป็นการโหมขายนะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าภาพตรงนี้เราก็ต้องมาตามดูต่อว่าโอเคเรายังเชื่อว่าภาพใหญ่ฟันโฟไหลเข้าแต่ว่าในเมื่อภาพมันมีความไม่แน่นอนบางอย่างตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าสไตล์การลงทุนของ
อืม
investor ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มเป็นการไปมองหุ้นที่ไม่อิงเม็ดเงินต่างชาติเราจะเห็นเลยว่าหุ้นใหญ่ไม่ค่อยไปนะครับ
ครับ อืม
หุ้นที่ไปคือหุ้นกลางหุ้นเล็กหุ้นที่ลืมไปแล้วนะว่าในตลาดเรามีหุ้นตัวนี้อยู่ด้วยเนี่ย
เออ
พากันขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะบางตัวก็มีประเด็นบางตัวก็ไม่มีประเด็นนะบางตัวก็อาจจะมีประเด็นแต่บางตัวเนี่ยประเด็นเองอาจจะไม่สมเหตุสมผลก็ได้นะครับมันมีภาพอะไรที่ชัดเจนไหมว่า
อืม
sector ไหนที่มันชัดเจนเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้หาความชัดเจนได้ค่อนข้างจะยากนะชัดเจนชัดเจนก็คือว่าหนึ่งเงินเฟ้อมาเนี่ย
อืม
sector ที่มันบวกก็แน่นอนว่ากลุ่มที่อิงพลังงานนะครับเพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าโอกาสที่น้ำมันจะ
ครับ อืม
sideway up ขึ้นไปเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ยความเป็นไปได้มันเพิ่มสูงขึ้นนะดังนั้นภาพนี้
ใช่
เราก็จะเห็นการเก็งกำไรกลุ่มที่มันเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานต้นน้ำไม่ว่าจะเป็น โรงกลั่นนะครับหรือว่าไอ้ตัวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับอันที่สองก็คือในกลุ่มที่มันเกี่ยวกับทางด้านของตัว สินค้าเกษตรเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเก็งกำไรอยู่สองประเด็นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งราคาเนื้อสัตว์ที่มันปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของทางด้าน สินค้าเกษตรบางตัวซึ่งมันอาจจะค่อนข้างจะดีนะซึ่งจริงๆแล้วในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวที่มันค่อนข้างจะ laggard ก็จะเป็นตัวของทางด้าน เนื้อสัตว์กับตัวทางด้านราคาน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในภาพตรงนี้ถ้าใครจะเก็งกำไรก็อยู่ในกลุ่มของเนื้อสัตว์กับราคาน้ำตาลนะครับ
อืม ครับ แต่แต่ในในภาพตลาดรวมเนี่ยคุณกิตพลประเมินว่าไม่ไปไหนใช่ไหม
ใช่ครับก็ผมคิดว่าในภาพตลาดรวมถ้าเราไปดูแล้วเนี่ย
อืม
กรอบใหญ่คือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะจริงๆคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ หนึ่ง
ครับ
พันหกร้อยแปดสิบ นะครับถ้าพี่ถ้าพี่เอกตีกรอบจริงๆก็คือเหมือนกับมัน
อืม
sideway อยู่ในกรอบตรงนี้แต่ทีเนี้ย
อืม
กรอบนี้จริงๆแล้วก็ยังแบ่งเป็นโซนบนโซนล่างอยู่นะครับ
อ่าใช่
โซนบนก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะอันเนี้ยโซนนี้จะเป็นโซนที่ค่อนข้างโอเคเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสำคัญสำคัญด้วยทำให้อยู่ในต่อให้อยู่ในกรอบเหมือนกันเนี่ยแต่การอยู่ในโซนบนเนี่ยตลาดจะจะ
ครับ
positive มากกว่านะครับ
อืม
กลับกันเนี่ยถ้าหลุด หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ลงไปไปเล่นโซนล่างก็คือโซน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เนี่ยแย่ไหมก็ไม่ได้แย่แต่มันคือการลงมาต่ำกว่าเส้นสำคัญสำคัญหลายๆวันเพราะฉะนั้นโทนของตลาดก็แปลว่าหุ้นใหญ่ๆจะไม่ค่อยไปนะและดีไม่ดีจะมีแรงฉุดด้วยแล้วก็ภาพของการเลือกหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะยากกว่าการเล่นในโซนบนนะครับก็ต้องมาดูกันผมคิดว่าวันศุกร์นี้ก็คงเฉลยครับว่าเราจะหรือว่าดีไม่ดีวันนี้เราจะยังอยู่ในโซนบนอยู่หรือว่าเราจะชิฟตัวเองลงมายังโซนล่างนะครับ
อืม ครับ ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ตอบคำถามเมื่อกี้ว่าหนึ่ง
ครับ
ไอในภาวะแบบนี้เนี่ยกลุ่มที่พอไปได้ก็คือพลังงาน อันที่สองก็คืออาหารเป็นบางตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายจริงๆแล้วมีอีก story หนึ่งที่น่าสนใจในในตอนนี้ก็คือหุ้นที่มันเกี่ยวกับจีน
อืม
เพราะเราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้ถ้าไปดูข่าววันนี้โอ้ต้องบอกว่าในบูมเบิร์กเนี่ยพูดถึงเรื่องหุ้นจีนเยอะมากเลย อี ที เอฟ เงินไหลเข้าจีนต่างๆต้องบอกว่าเราดูเราจะเห็นแล้วนะครับว่าหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยธีมหนึ่งที่ใหญ่มากๆก็คือธีมของการที่จีนเองเริ่มกลับมาเปิดเมือง แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยในเมื่อเขาเขากลับมาเปิดเมืองเนี่ย แรงส่งจากการใช้นโยบายกระตุ้นต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยนะครับถ้าใครไปดูหุ้นเทคโนโลยีจีนจะเห็นเลยว่า
อืม
China ตัว NASDAQ Golden Dragon China Index เนี่ย ถ้าขึ้นจาก bottom เนี่ยขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
โอ้โห
ในเวลาแค่ประมาณสักสองเดือนนะครับแต่ถ้าขึ้นถ้าเอาสองสัปดาห์ตรงนี้ขึ้นมาประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็
อืม
บางตัวอย่าง Alibaba เนี่ยสองสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือ Alibaba ในตลาดหุ้นอเมริกา
อืม
ทีนี้มันภาพตรงนี้ผมคิดว่าถ้ามาดูแล้วนะครับ ดี อาร์ ของหุ้นจีนที่หรือ อี ที เอฟ หุ้นจีนที่จดทะเบียนในหุ้นไทยตอนนี้เรามีตัวเลือกหลายตัวเหมือนกัน
ครับ
นะเรามีบาบาแปดสิบเรามี Tencent แปดสิบนะครับ
อ่า
เรามี เอ่อ อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า China ซี เอช ไอ เอ็น
อ่า
ซึ่งอิงดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อยนะครับดังนั้นผมคิดว่าไอ้นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
อืม อืมครับเพราะฉะนั้นตอนในภาวะตลาดที่ไม่ไปไหนคุณกิตพลก็บอกมันไม่ไปไหนแต่ว่ายังไม่รู้มันเล่นกรอบบนหรือกรอบล่างเนี่ยก็คือมันจะมีสองเลเวลเนี่ยเราต้อง
ครับ
selective ตัวมากๆงั้นถามเลยครับในวันนี้ top pick เราจะไปไปกลุ่มไหนหรือว่าเลือกเลือกเกษตรหนึ่งเลือกพลังงานหนึ่งเลือก อี ที เอฟ หนึ่งคุณกิตพลครับ
โอเคครับ
ครับ
นะ
ครับเชิญเลยครับ
ก็ต้องบอกว่าตัวแรกเนี่ยในในกลุ่มพลังงานเนี่ยผมคิดว่ามันคงเห็นการ sideway up นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่มีหุ้นที่มันเด่นมากๆแต่ว่าผมอยากให้ไปดูหุ้นตัวหนึ่งซึ่งมันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจกลายเป็นตัว
อืม
เค เอส แอล ครับ
อ๋อน้ำตาลขอนแก่นเพราะอะไรเราไปน้ำตาลขอนแก่น
จริงๆแล้วถ้าเราไปดูถ้าท่านผู้ชมไปลองเปิดชาร์ตดู เค เอส แอล กับ ท็อป เนี่ยมันจะมีความคล้ายกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ
อืม
เออจริงๆแล้ว ท็อป เนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่เรียกว่า เอ่อ leading pattern เค เอส แอล อยู่นิดนึงด้วยซ้ำไป
อ่าครับนี่กำลังเปิดให้ คือคือใกล้เคียงกันมากนะครับในภาพที่ผมโชว์เนี่ยสีเขียวคือท็อปสีเหลืองคือ เค เอส แอล เชิญต่อเลยครับ
ครับทีนี้เนี่ยทำไมถึงเลือก เค เอส แอล นะเพราะว่าอันที่หนึ่งก็คือในกลุ่มของพวกเกษตรเนี่ยน้ำตาลเป็นตัวหนึ่งที่ underperform นะถ้ามองในในกรอบประมาณสักสองปีนะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย underperform หมายถึง underperform ตัวเกษตรตัวอื่นนะอย่างเช่นราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยไปไกลแล้วนะแต่น้ำตาลเนี่ยยัง
อืม
underperform อยู่เยอะนะครับแล้วขณะเดียวกัน เค เอส แอล เองก็ต่ำ book ฮะ นะต่ำราคาตอนนี้ยังต่ำ
อ๋อ
book อยู่นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าปีก่อนหน้าเขาแล้งนะครับเขาเกี่ยวอ้อยได้ประมาณสักภาษาเขาเรียกว่าหีบอ้อยนะครับ
อืม
เขาหีบอ้อยได้หกสิบหกล้านตันแต่ว่าปีที่ผ่านมาก็คือพฤศจิถึง เมษาที่ผ่านมาเนี่ยเขาหยิบอ้อยได้ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ
อืม
นะครับทั้งประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าถ้าไปดูตัวเลขส่งออกช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ต้องแปลกใจเอ๊ะทำไมบางเดือนเราส่งออกน้ำตาลโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพราะว่าเออหนึ่งจริงเรามีศักยภาพจริงๆแต่ปีที่แล้วเราแล้งก็เลยส่งออกแย่ไปหมดเลยนะครับขณะเดียวกันปีนี้อินเดียซึ่งเป็นผู้ส่งออกน้ำตาลหมายเลขสองนะครับต้องบอกว่าคนส่งออกน้ำตาลในใหญ่ของโลกสิบคนเนี่ยเราอยู่อันดับที่สาม
อืม
อันดับที่หนึ่งคือบราซิล
ครับ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าตอนนี้ราคาพลังงานสูงเอาน้ำตาลไปทำเอทานอล
อ่าอ่าอ่า
นะ เอาน้ำตาลไปทำเอทานอลเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยน้ำตาลในตลาดโลกส่วนหนึ่งหายนะครับ
อืม
อันที่คนที่สองก็คืออินเดียครับส่งออกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไม่พอกินนะก็
อืม
ก็ระงับการส่งออกแต่ตอนนี้เราต้องอยู่ที่สามครับประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกโลกเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย ตัวของทางด้านบราซิลกับอินเดียเนี่ยโตของการส่งออกเนี่ย สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราติดลบ
อืม
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะเราแล้งเราไม่มีของครับแต่ปีนี้พอของเรากลับมาแล้วผมคิดว่าสถานการณ์มันจะกลายเป็นว่าปีนี้เราก็จะดีทั้งส่งออกด้วยนะครับดังนั้นก็ภาพตัวนี้ครับเลยดูน่าสนใจขณะเดียวกันเอ่อถ้าเราเห็นแล้วว่าจริงท็อปเนี่ย
อืม
lead เค เอส แอล อยู่หน่อยนึงเนี่ยแล้วก็กว่าที่จะผ่านกรอบสามเหลี่ยมแล้วก็เริ่มขึ้นแล้วพอขึ้นคราวนี้มันจะเริ่มขึ้นจริงจังแล้วก็ถ้าเรามองภาพเป็น week เนี่ยนี่จะเป็น week แรกที่เราเห็น เค เอส แอล เริ่มเบรกกรอบ downtrend ในระดับประมาณสักเอ่อ หกสักประมาณหนึ่งปีนะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพตัวนี้ก็เลยต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่มีลุ้นครับว่าเราอาจจะเห็น
อืม
เค เอส แอล เนี่ยได้รอบดีๆในรอบนี้ครับ
ปิดเมื่อวานสี่หนึ่งสองกรอบระยะสั้นจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ครับ
ก็กรอบระยะสั้นจริงๆก็จะมีแนวต้านแถว สี่บาทสี่สิบ นะครับแต่เราก็เห็นว่าเวลามันสะสมมานานๆแบบนี้คือแล้วก็เรียกว่าถ้าไปสังเกตให้ดีก่อนนะเนี่ยหรือไปตีกรอบสามเหลี่ยมอื่นก่อนนะเนี่ยมันเหมือนกับทะลุลงไปแล้วก็ไม่มีวอลุ่มตามเบรกขึ้นมาก็ยังไม่ให้ไปดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้คือขึงขังไว้ขนาดนี้จริงๆเวลาถ้าไปเนี่ยบางทีมันอาจจะไปแบบที่เราเกินความคาดคิดได้นะผมก็แอบเดาทางบวกนะครับดังนั้นภาพตรงนี้ครับถ้าไม่ได้ถอยกลับลงมาต่ำหลุดสี่บาทอีกทีนึงเนี่ยการเดินหน้าตรงนี้ก็คือเป้าน้อยๆก็คือ
อืม อืม
สี่บาทสี่สิบ เป้าใหญ่ๆก็คือน่าจะมีโอกาสลุ้นแถว สี่บาทแปดสิบ นะครับก็มองเค
โอ้แกป
เอส แอล ว่าดูน่าสนใจครับ
ครับแกปเยอะพอสมควรตัวตัวที่สองครับตัวแรก เค เอส แอล ครับเชิญครับ
โอเคครับตัวที่สองนะครับก็เรามอง Tencent แปดสิบ ครับ Tencent แปดสิบ
ครับ
นะ T E N C E N T แปดสิบ เนี่ยอันนี้ถ้าเป็นดูในหุ้นไทยมันจะเห็นสั้นๆเพราะมันเพิ่งเข้ามาซื้อขายไม่นานแต่ว่าเวลาดูตัวนี้แนะนำให้นักลงทุนที่จะเทรดไปดูหุ้น Tencent ในตลาดต่างประเทศด้วยนะครับ
ตัวตัวย่อใน Extend มีไหมครับตัวที่ของไทย
เอ่อ T E N C E N T ครับแล้วก็แปดสิบเลยครับ
อ่า
นะครับถ้าไปดูตัวหุ้น Tencent ใน ในที่จดทะเบียนในฮ่องกงนะครับเราก็จะพบว่าจริงๆแล้ว Tencent Alibaba นะครับแล้วก็ อี ที เอฟ ตัว China พวกนี้เนี่ยมันขยับขึ้นมาแต่ว่าทีเนี้ย
ครับ
break downtrend ในระดับประมาณ สองสาม ปีขึ้นมาแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเบรกขึ้นมาปุ๊บแนวต้านแรกจะอยู่ตรงไหนสองร้อยวันนะครับ
อืมอืม อืม
เอ่ออาลีบาบาเนี่ยสองร้อยวันจะถัดไปประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะดังนั้นก็เลยต้องบอกว่าวันนี้ถ้าจะไล่ไม่ควรไปไล่บาบานะครับต้องมาดูว่าแต่ว่าแต่
ครับ
Tencent เนี่ยไอ้สองร้อยวันเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็คือสิบเก้าบาท
วันวันนี้เปิดก็ขึ้นอีกนะคุณคุณกิตพลเปิดเปิด
ครับ
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะบวกอ่ะ
ครับ
ครับ
นะก็ถ้าดูแล้วก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สิบเก้าบาทก็แปลว่าสองร้อยวันจะอยู่ในโซนนั้นนะครับจริงๆแต่ว่าผมดูเนี่ยต้องไปดูไอ้อาลีบาบาในตลาดต่างประเทศนะครับ
อืม
นะครับดังนั้นก็แปลว่าภาพตัวนี้ก็เลยทำให้วันนี้ถ้าจะมาตามใน story จีนเนี่ยเอ่อตาม Tencent อาจจะมีแนวต้านที่มันห่างหน่อยนะครับ
ครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเลือกตัวตัวเนี้ยถ้าเกิดใครต้องการเทรดง่ายๆตัวนี้ก็ยังน่าสนใจยังมีแกปถูกไหมฮะ
ก็ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
โอเคฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็ขอเป็นตัว
ครับ ครับ
laggard ในกลุ่มของด้านเปิดเมืองนะครับหรือว่าท่องเที่ยวก็คือเลือก สปา เอส พี เอ ครับ
อ่า เอส พี เอ นะครับตอนนี้นวดได้แล้วด้วยฮะ
โอเคนะครับก็สปาเองเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าราคาหุ้นถ้าเราลองดูตั้งแต่โควิดใครไปลองเทียบตั้งแต่โควิดเป็นต้นมา bottom แถวมีนาคมเนี่ยเอาไปเทียบสปาเทียบมินเทียบเอราวัณเทียบเซนเทลเนี่ยวันนี้เอราวัณมินเซนเทลเนี่ยบวกไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าสปาเนี่ยขึ้นมาจาก
อืม
bottom วันนั้นแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับยัง laggard อยู่แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปดู operation ของเขาตั้งแต่ช่วงก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ทำผลตอบแทนต่อเงินทุนหรือว่า อาร์ โอ ไอ ซี เนี่ยได้สูงที่สุดเลยนะครับคือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยได้ประมาณ เจ็ด ถึงประมาณสัก สิบห้า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เขากลับมา operate ได้เต็มที่เนี่ยความดีของเขาจริงๆมันดีกว่าหุ้นในกลุ่มโรงแรมทั้งหมดด้วยซ้ำไปนะดังนั้นผมคิดว่าวันนี้สปาเองกำลังเป็น catching up play หรือเป็นตัวที่น่าจะไล่ตามหุ้นในกลุ่มโรงแรมขึ้นไปนะครับแล้วก็ปีที่แล้วโรงแรมเปิดได้เกือบทั้งปีนะอาจจะมาเปิดเต็มที่คือครึ่งปีหลังแต่สปาเนี่ยกว่าจะมาเปิดได้เนี่ยปลายปีเลยนะครับถึงจะเริ่มได้รับอนุญาตให้กลับมาเปิดดังนั้นผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ย ภาพของทางด้านธุรกิจสปาเองเนี่ยน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญครับ